สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาทำเป็น Pick Up Card เช่นเคยนะคะ ก็จะมาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ มีให้เลือกนะคะ สามตัวเลือกเช่นเคยนะ จากการ์ดของเราตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะ แล้วก็ตัวเลือกที่สองเป็น The World อันนี้เป็นสี่เหรียญนะคะ The World แล้วก็สองเหรียญนะคะ อ่ะถูกละนะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการมาอัปเดต เป็นการมาเช็คพลังงานนะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ นะทุกคนนะ ถ้าจะนำไปตัดสินใจอะไรในชีวิต แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทุกคนนะ หนึ่งนะคะ สอง สาม นะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง แต่ละคนแต่ละการ์ดแต่ละตัวเลือกจะไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องมาดูกันเองว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะ เราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่หนึ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะ ความรักของคุณ ช่วงนี้ก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เนาะ นะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่ง อืม มีเรื่องให้เครียดแล้วก็คิดมากนะทุกคนนะ อ่า คุณกำลังกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรอยู่ โอ้โห เหมือนความสัมพันธ์มัน ถ้า ความสัมพันธ์มันไม่ ไม่จบลง มันก็เหมือนความสัมพันธ์มันไม่ขยับไปไหนแล้วอะ อืม เครียดมากเลยนะ หนักมากเลยนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ เดท อืม เจ็ดดาบนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่แบบว่า ในบางท่านบางคนก็แบบเป็นความสัมพันธ์ที่หลบซ่อนนะคะ เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณเครียดนะคะ อืม อ่า บางท่านบางคนเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ หรือว่าอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก หรือเป็น เอ่อ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจ หรือเป็นแพทย์เป็นหมออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำงาน เอ่อ อยู่ใน สถานที่พยาบาลนะคะ ที่นกเห็นนะ มีปัญหาจริงๆนะคะ คุณอาจจะยื้อกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อ่า จะมีการเคลียร์นะคะ จะมีการจัดการให้ความสัมพันธ์มัน อืม นกมองว่าจะมีการเคลียร์จริงๆนะคะ คือถ้าคุณและเขาเนี่ย มัน มันเป็นไปได้สองกรณีนะ พลังงานพยายามที่จะสื่อนกอยู่ก็คือว่า ถ้าคุณสองคนไม่ คือคุณสองคนจะมีปัญหากันเกี่ยวกับคนเก่าๆก็ได้นะ เออ ถ้าอยู่ๆความสัมพันธ์คุณดีอยู่แล้วก็อาจจะเป็นตัวเขานะคะ ที่ยังแอบไปคุยกับคนเก่าๆของเขาที่มีการหันหลังให้กันไปละ นะ อืม คือเขาอาจจะ คือคนเก่ามีผลกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม ประมาณนั้น แต่มันจะต้องมีการเคลียร์และจัดการนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกว่า อุ๊ย จะเอาไงดีเนี่ย มันจะมีการเคลียร์อยู่นะคะ ไม่ว่า ไม่ว่ามันผลมันจะออกมายังไงนะ เออ คือเขาอาจจะจบกับทางนั้น หรือจบกับเรายังไงก็ตาม มันจะต้องมีการเคลียร์เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ไหวแล้ว มันเป็น มันเป็นเก้าดาบอะ คุณเครียดมากแล้ว แล้วตัวคุณเองก็อาจจะยอมที่จะถอยหลังนะคะ อ่า ถอดใจ อ่า ถอยให้แล้วกัน อะไรประมาณนี้ด้วยนะ อืม อืม ถ้าเกิดไม่ได้มีกรณีของคนเก่านะคะ เข้ามามีผลในความสัมพันธ์นี้ อีกกรณีนึงก็คือว่า คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนนะคะ มันไม่ก้าวหน้า มันไม่ขยับไปไหน มันเหมือนเดิม แล้วเขาก็อาจจะเป็นฝ่าย control ความสัมพันธ์ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณน้อยใจอ่ะ ดูเหมือนคุณคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลย แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือน อืม ถ้าเราไม่สำคัญเราไปก็ได้นะ ไม่อยากให้อยู่ไม่อยู่ก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ อารมณ์แบบน้อยใจนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ คลิปจะไม่ยาวมาก มันเป็นพิกอากาศนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันใหม่นะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กับนกด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะ น่าจะหยิบไม่สลับนะ ชอบสลับกองนะคะนกอะ The World มาดูว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกัน เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนกจะ คือเสียงมันเบาเนาะ ใช้เครื่อง เครื่องไหนอัดคลิปก็ค่อนข้างเบา เดี๋ยวนกจะไปซื้อไมค์ไลฟ์สดที่มันเหน็บตรงเสื้อเนี่ยนะ แต่ต้องไปที่ร้านใหญ่ๆในเมืองนะคะ แถวนี้ไม่ค่อยมีขายนะ เดี๋ยว เอ่อ อดทนอีกนิดนึงนะ <laughs> นกจะไปซื้อมาจะได้เสียงดังฟังชัดกว่าเดิมนะคะ นกต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ถ้าแบบว่าเสียงมันไม่ชัดเจนนะคะ นะ มาดูค่ะว่าความรักของเพื่อนๆทีมที่สอง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง อืม The High Priestess ช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบมีเซนส์ที่แรงนะคะ หรืออารมณ์ของคุณก็ไม่ค่อยคงที่นะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณมีเซนส์ที่ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ อืม คุณน่าจะตกอยู่ในสภาวะนะคะ อารมณ์ที่อึดอัดแล้วก็สับสนนะคะ คุณอยู่ในจุดที่แบบว่า เหมือนอึดอัดอะอยู่อยู่ไม่ไหวแต่ก็เหมือนยังต้องอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะ เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ หกเหรียญนะคะ คุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราแค่คนเดียวนะคะ ขึ้นหกเหรียญเนี่ยคือการแบ่งความรู้สึกนะคะ ให้กับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะ คิงถือไม้ค่ะ คุณอาจจะไปคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคุยด้วย อ่าหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษก็ได้นะ เป็นคนที่เล่นการเมืองหรือว่าทำธุรกิจหรือเป็นคนที่แบบ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มั่นคงแล้วนะ อืม ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าคนไกลจริงๆนะ คือช่วงนี้ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไหมนะ นกเห็นน่ะ อืม เหมือนแบบ มีความรู้สึก เสียใจ เสียความรู้สึกต่อกันนะคะ ผิดหวังกับความสัมพันธ์ก็ได้ หรือมีอารมณ์น้อยใจกัน แล้วก็ในช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณอาจจะต่างคนต่างนิ่งนะคะ เฝ้าดูสถานการณ์ ใครจะ take action ก่อน ใครจะติดต่อก่อนอย่างนี้นะคะ คุณยัง คิดถึงเขามากๆแหละนะ แต่มันมีเรื่องให้เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น คุณอาจจะน้อยใจที่เขา ไม่ค่อยสนใจคุณหรือไม่ดูแลคุณนะคะ อืม ความรักของคุณ judgment อาจจะมีการได้พูดได้คุยได้บอกความในใจความรู้สึกจริงๆที่มีต่อกันน่ะ คือที่ผ่านมาถ้าคุณรู้สึก ไม่กล้าที่จะพูดนะคะ ตัวคุณเองอาจจะ พูดขึ้นมาก็ได้นะ เหมือนอยากเปิดใจคุยกันนะ อืม The Empress นะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะไปรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างว่า ตัวเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว ค่อนข้างชัดเจนนะ อ่ะ ว่าทำไมความสัมพันธ์เรากับเขาถึงไม่ถูกเปิดเผย ถึงไม่ชัดเจน คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่เขาปิดบังคุณเอาไว้นะคะ ทำไมดูเหมือนเขามีความลับจังเลยนะคะ ความ เอ่อ นี่แหละ ความรักของคุณในช่วงนี้ คือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับรู้ความจริงบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึก เสียใจนะคะ แล้วก็ผิดหวังในตัวเขา นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ ที่เลือกเอ่อ Two of Pentacles นะจ๊ะ วันนี้คลิปจะไม่ยาวมากนะ เดี๋ยวพอดีจะมีนัดดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่มีเวลาไง นกรีบมาทำเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้อัปเดตคลิปนะช่วงนี้ อยากได้หัวข้ออะไรนะคะ topic อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวถ้านกสะดวกแล้วนกจะทำให้นะคะทุกคน ความรักนะคะของเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ คนที่เลือกตัวเลือกนี้นะ ความรักของคุณ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หรือในช่วงนี้แหละนะ เป็นอย่างไรบ้างคะ The Star นะคะ คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้ หรือคนที่เขาดูดีมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะ อืม ห้าเหรียญนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยนะ นกมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณน่าจะแบบ คือคุณรักเขาแหละ รู้สึกดีกับเขามากๆ แล้วคุณก็คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเช่นกัน แต่ว่าคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วท้อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อ่ะ ขอดูว่าเพราะอะไร ที่นกเห็นอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางก็ได้ คุณและเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ติดต่อกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไปคุยกับคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เขาอาจจะหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ อืม บางท่านบางคนเพิ่งจะเริ่มคุยกันนะคะ เพิ่งจะเริ่มความสัมพันธ์นะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ค่ะ นะ คุณและเขาน่าจะติดต่อกันผ่านเครื่องมือสื่อสารอยู่เรื่อยนะคะ อาจจะยังไม่ได้เจอกันนะ บางท่านบางคนยังไม่ได้เจอตัวจริงนะ อ่า เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็คุยกัน แล้วในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันนะ ที่นกเห็นน่ะ คุณเริ่มเหนื่อย เริ่มท้อ หรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหมนะคะ ตัวคุณเองก็แอบกังวลใจนะคะ ที่แบบ เหมือนไม่ได้เจอกันหรืออยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ได้แต่ส่งข้อความหากันน่ะ อืม คุณ คุณไม่ชอบ <laughs> ความสัมพันธ์แบบนี้เลยที่ไม่ได้เจอกันนะคะ สภาวะอารมณ์แบบนี้ คุณอาจจะต้องเจอกับสภาวะอารมณ์ที่คุณรู้สึกเซ็งเบื่อ ความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อ่ะ ความรักของคุณเป็นยังไงอีกคะ เก้าถ้วยแต่คุณชอบคนคนนี้มากๆนะคะ รู้สึกพึงพอใจเขานะคะ เขาก็เช่นกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เขาดูมีความลับกับคุณด้วยนะคะ ยิ่งห่างกันยิ่งดูแบบ เขาปิดบังอะไรคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเครียดเป็นกังวลใจนะคะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่มีความเป็นนักรักมากๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีเสน่ห์แล้วเขาดู friendly อ่ะ แล้วทีเนี้ย คุณเองก็อาจจะ กังวลใจอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เป็นสภาวะ ของความกังวลใจมากกว่า แต่คุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่น่าดึงดูดใจแล้วก็แบบดูน่าค้นหามากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนที่เข้ามารับชมนะ ความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ King of Swords อ่า แปดดาบ อืม โอเค อืม เดี๋ยวขอดูนะ โอเค คุณก็ นก นกมองว่าเพื่อนๆทีมที่สามอ่ะ เออ ไม่ได้พูดให้รู้สึกแย่นะ แต่ อาจจะมี การคบซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะอยู่ห่างไกลกันนะ หรือว่าคือบางท่านบางคนเขาก็มีความสัมพันธ์ทางไกลกันอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้เป็นไร มันอาจจะอยู่ที่ตัวบุคคลก็ได้นะ คุณจะมีคู่แข่งทางความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยขึ้นสองดาบกับ The Chariot นะคะ คู่แข่งทางความสัมพันธ์เขาอาจจะพูดจะคุยกับใครเพิ่มนะคะ นอกจากเรานะ อืม เนี่ยเขาไปแบ่งความรู้สึกให้กับคนอีกคนนึงเพิ่มเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม เขาอาจจะนิ่งเงียบจากคุณไปนะ คนคนนี้ อืม หกไม้ คือเขามีเสน่ห์อ่ะ คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะค่ะ นะ ก็ นกมองว่าช่วงนี้คุณน่าจะเครียดนะคะ อืม แล้วคุณก็อาจจะอยากเจอ อยากจะเคลียร์กับเขาว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะแค่พูดคุยผ่านแชทกัน แล้วคุณรู้สึกไม่โอเค แล้วคุณอยากจะเคลียร์ คุณอยากจะพูดคุยกับเขานะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราคืออะไร จะไปกันต่อยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะมีการได้คุยกันนะคะ เพราะคุณอาจจะ อาจจะอยากคุยแล้วแหละ คุณคงไม่ได้เก็บเอาไว้ คนเดียวอีกต่อไปนะคะ เพราะนุกรู้สึกว่า เนี่ย คุณอึดอัด คุณอึดอัดมาก คุณ คุณน่าจะทนไม่ไหวอะ่ะ คือจะยังไงก็ตาม คุณอาจจะไปรับรู้จากเซนส์ของคุณนะคะ เซนส์ของคุณอาจจะดีนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะไปรับรู้ว่า เอ๊ะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เลยอยากจะเคลียร์ใจกับเขานะคะ ว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าคุณน่าจะมีการได้พูดได้คุยกันแล้วว่า โอเค ความสัมพันธ์นี้จะเอาไงต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆทีมที่สามนะ จบไปแล้วนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นกนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ นะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ